ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ โอ้โหสดชื่น
วันนี้เราจะพูดให้ดูต้องพูดว่า Merry Christmas
Merry Christmas
and a Happy New Year
ครับ
แล้วมันมีความสุขจริงๆนะท่านผู้ชมวันนี้รายการเราสวยซะขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหน่าชอบ
แน่นอนมาจากบอลลูนคลับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกปีทุกปีนะทุกปีเลยนะฮะ
ทุกปี
บอลลูนคลับเนี่ยเขาให้ยาเรากินไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ได้ให้เขานะอันนี้เขาให้ยาเรากินไว้เพราะฉะนั้นทุกๆปีเราต้องใช้ของเขา
ก็คือบอลลูนคลับเนี่ยทุกปีแต่ถ้าทุกวันเนี่ยนะครับก็คือครัวคุณต๋อยเพลส
ครับ โอ้น่ารักมาก จ้า
เดี๋ยวคิดตั้นเอกมัยรามอินทรา365 วันเราเปิดกันทุกวัน
เอาแล้วนี่ในช่วงปงปีใหม่ปีใหม่อะไรเนี่ย
เปิดตลอดใครไม่ได้กลับบ้านอยากหาของกินอร่อยๆไปครัวคุณต๋อยเพลสครับ
ไม่มีปิดเลยเหรอ
ไม่มี
โอ
ดูค้วามขยันหมั่นเพียรของพวกเราสิครับ
ครับ
ดูความตั้งใจสิครับ
ครับ
เราคิดอย่างเดียวเท่านั้นครับ
ครับว่า
ว่า
ถ้าหยุดไม่มีกิน เราเลยไม่หยุดครับเราก็เลยไม่หยุดเรามีจริงๆ
<laughs> ก็ไม่เราจริงๆ เราตั้งใจที่จะบริการความอร่อยของอาหารในครัวคุณต๋อยครับที่ครัวคุณต๋อยเพลสให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเพราะปีใหม่บางทีเราก็ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดกันนะก็อยู่กรุงเทพกันก็
ไม่ได้ไป แล้วแต่คน
เรียนเชิญนะครับที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับ
แม้แต่มันสวยจริงๆนะมันฉากชื่นใจจริงๆเลย
คือแล้วทุกๆปีนะ
บอลลูนคลับนี่เขาเก่งจริงนะ
ถึงแม้เราจะบอกว่าเอ้ยบอลลูนคลับทำทุกปีแต่ทุกปีไม่เคยเหมือนกันเลยนะ
ไม่เคยเหมือน
ไม่เคยเหมือนกันเลยนะ
ของก็คงหมดอ่ะเขาคงซื้อของใหม่
ไม่ใช่ครับเขาก็เปลี่ยนธีมมาเรื่อยๆให้เราสดชื่น
มันต้องเป็นลักษณะนั้นวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากมาบอกกันนะฮะเป็นเรื่องราวของอาหารของอังกฤษใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับเป็นขนมหวาน
เขาเรียกกันว่า Trifle Strawberry Shortcake
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
อันนี้คือ Trifle Strawberry Shortcake นะครับเป็น trifle เนี่ยคำว่า trifle เนี่ยคือขนมหวานในสไตล์ของอังกฤษนะครับ
ครับ
มันเป็นการที่เอาเค้กฟองน้ำหรือ sponge cake เนี่ยครับกับวิปครีมแล้วก็คัสตาร์ดหรือผลไม้ต่างๆเนี่ยมาผสมกันเป็นชั้นๆชั้นๆแช่เย็นแล้วกินบางสูตรก็จะมีการใส่เหล้าลงไปแต่วันนี้ที่เราทำเราไม่ใส่นะครับ
ใช่ใช่ เราไม่ใส่
สูตรนี้ครับเขาจะใช้เค้กเนยเนื้อแน่นนะฮะแล้วก็สลับชั้นกับวิปครีมเนื้อเบานุ่มตัดด้วยสตรอเบอรี่แบบที่มันมีรสเปรี้ยวอมหวานเงี้ยมาดูส่วนผสมดีกว่า
ครับ
จะมีตัวเค้ก butter นะครับ
นี่ฮะ
ก็เป็นเค้กเนยเป็นเค้ก butter หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กนะครับ1ถ้วยแบบในมือคุณโกะอยู่แล้วก็สตรอเบอรี่สดนะครับหั่นชิ้นเล็กนะครับ10 ผลด้วยกันนะครับแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะครับ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็วิปครีมครับเราใช้ประมาณ1ถ้วยวิธีทำนะครับเริ่มที่ตัวสตรอเบอรี่ก่อนเลยคุณผู้ชมครับเราจะเอาตัวสตรอเบอรี่สดนะครับมาคลุกกับน้ำตาลไอซิ่งผสมให้เข้ากันเบาๆนะครับแล้วก็พักไว้สักครู่จนสตรอเบอรี่เริ่มฉ่ำก็จะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบในถ้วยนี้
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ผสมกัน อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จากนั้นฮะเราจะเริ่มทำคุณโก้จะเอาเค้กเนื้อแน่นของเราเนี่ย
วางเนื้อเค้กก่อน
วางลงไปวางเนื้อเค้กลงไปก่อน จากนั้นก็จะใส่ตัวสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ
สตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้
อันนี้วางตามที่เราปรารถนา
ใช่ครับ
นี่
อยากจะเยอะก็ใส่เยอะ
แล้วก็
คุณโกเขา
ได้
พอแล้วพอแล้ว
ปรารถนาพอเมื่อคุณโกแต่คุณโกเขาปรารถนาเยอะฮะ
พอแล้วคุณโก้เดี๋ยวมันจะมีอีกอะไร
เสร็จปุ๊บ
ฮะ
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ครับใส่วางไว้อีกชั้นหนึ่ง
แล้วไงต่อ เพราะว่านี่เราผสมไอซิ่งไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
นี่ดู
เนี่ยให้มันฉ่ำแบบนี้นะคุณผู้ชม
โอ้โหดูดิ
ให้มันฉ่ำแบบนี้นะ จากนั้นก็เอาวิปครีมครับตามลงไป
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงน่ารักไหมวันนี้ดูบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์โอ้โห
อ๋อต้อง เข้าใจแล้ว ต้องอย่าพึ่งมากเพราะเดี๋ยวจะทำอีกหลาย
อีกชั้น
ทำอีกหลาย
ชั้น
หนึ่ง
ชั้นใช่
อ๋อ
ดูบาร์เทนเดอร์ด้วยเอ้
นี่พอแค่นี้โอ้โหเฮ้ยโกเก่งว่ะ
ย
เฮ้ยโก
โก้เก่งอ่ะ
หนูอยากจะบอกว่าหนูเก่งมานานแล้วแต่อาไม่
เฮ้ย แล้วอะไรต่อเดี๋ยวถามรอก่อน
เดี๋ยวนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เหมือนเดิม
สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ก่อน
สตรอเบอรี่
พี่ดูเขาทำเหมือนเดิม
อ๋อเขาก็
อ๋
เขาทำเหมือน
ใส่อ๋อ
อเห
เดิม
โอเคโอเคโอ
รอ
พี่เล็กครับเหมือนเดิมไหมครับ
เคโอเค
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมเห็นไหม
โอเคโอเคโอเคผมผิดผมผิดผมผิด
ผมผิดนะโอเค
ผมผิด
เชื่อน้องสิ
เฮ้ยคุณทำออกมาสวยว่ะ
เฮ้ยนี่โก้เก่งว่ะ
ไม่ได้พูดเล่นสวยกว่าที่ไอ้โปรดิวเซอร์มันทำมาอีกโปรดิวเซอร์มันทำมันยังสวยกว่านี้เลย
บ้าบอ
เฮ้ยแต่สวยจริงนะเนี่ยดูดิ
แบบนะฮะ
คุณผู้ชมลองดูนะเดี๋ยวเรา
พอเสร็จพอใส่นี่เสร็จแล้วใส่อะไรต่อ
สตรอเบอรี่ครับ
ก็อีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิมอันเนี้ยเรา
อ๋อสตรอเบอรี่อีกชั้นหนึ่ง เหรอ
แล้วก็
ก็ใส่มาสตรอเบอรี่อีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็วิป
นี่
เอาคุณดูในภาพในทีวีของ
ครีม
เฮ้ยน่ากิน
คุณสวยจริงนะโกะ ของคุณสวยดูดิโอ้ยตายแล้วน่า
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ
กินจริง
เนี่ยแล้วเราก็ปาดอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็วิปครีมอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็
้ แล้วก็วิปครีม
นี่คือแต่นี่รอบสุดท้ายวิปครีมเนี่ยแล้วแต่จะจัดช่อก็ได้ไม่จัดช่อก็ได้แล้วแต่
ใช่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 
อย่าเยอะเพราะมันจะเละเทะเท่านั้นเองนะครับต้องระวัง
อ๋อนี่ดูโอ้โหบีบเบาด้วย
ใช่ใช่แล้วนี่จัดช่อโอ้โห
คุณเอาโอ้โหสตรอเบอรี่ไหมเอาสตรอเบอรี่แต่งข้างบนไหม
อ๋อแต่งหน่อยนึงอย่างนี้แต่งนี่ดูนี่นะนี่ครับ
ได้เลยครับได้เลยปั๊บ บับขอให้นะ
นี่เห็นนะ
เห็นไหม
เห็นไหมเล่า
นี่คือทรัยเฟิลครับเป็นขนมหวานในสไตล์อังกฤษลองดูนะคุณผู้ชมครับผมว่าอันนี้ทำ
ไม่รู้ทำปล่อยพี่เล็กอีก
กันง่ายๆหุย
สวยกว่าจริงสวยกว่า
เป็นพ่อแก้วเป็นพ่อแก้ว
คุณไปว่าเขาไปเปรียบเทียบงี้
โอ้โหถ้าเปรียบเทียบตายเลยยิ่งของคุณยิ่งสวยกว่าใหญ่เลยตายแล้ว
บ้า บ้า
พี่เล็กหัวเราะพี่เล็กหัวเราะ
คุณจะไปทำอย่างนั้น
มีเลขหัวเราะไม่ใช่อะไรเจ็บใจนะเจ็บใจโปรดิวเซอร์เจ็บใจว่าเฮ้ยรู้
ลองชิมไหมลองชิมไหม
เฮ้ยต้องลองดิเพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าสตรอเบอรี่ที่
ลอง ไม่ อยากรู้รสชาติไหมถ้าอยากรู้เดี๋ยวชิมให้ เนี่ยเดี๋ยวชิมให้ว่ามันเป็นยังไงอยากรู้ใช่ไหม
เฮ้ย
โหวิปครีม
สตรอเบอรี่ กับมันนุ่มนุ่มไหมนุ่มนะ
ยังไม่รู้ยังจำไม่ค่อยได้ยังจำครับ
อีกคำอีกคำอีกคำ เป็นไงรสชาติ
สตรอเบอรี่กับไอซิ่งเป็นไงบ้างอะ
โอ้โหมันนุ่ม
ฉ่ำไหมฉ่ำนะ
นุ่มฉ่ำในปาก
หวานไหมหวานไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ฉ่ำที่ฉ่ำที่ตาอยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้ลองดูนะท่านผู้ชมครับ
หวานมาก ลอง
ครับ
อย่าลืม
ลอง
และอีกนิดนึงครัวคุณต๋อยเพลสนะฮะไม่มีปิดนะฮะเปิดตลอด
ครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับเมื่อคืนคงสนุกกันเต็มที่นะ
ครับ
ครับ
ฮะ
yeah
วันนี้ก็พักผ่อนกันสักหน่อยนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับผม
พ่อมดไก่ม้วน ผักโขมครับ
ถ้าคุณชอบรสชาติแบบนี้คุณลองได้เลยครับ
สุดยอดมาก
มันอร่อยจริงๆนะฮะ
character ชัดเจน
ครับ
ใช่
มาก
รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย